สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้ฝนได้เป็นขนมจีนนะจ้ามื้อนี้ฝนพากินขนมจีน แต่ว่าฝนได้เป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะฝนคิดอยากจ้ะนี่ก็เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะ ฝนต้มรวมนะจ๊ะ ต้มรวมฝนต้มรวมสองสูตรเนาะเทเลย แมงวันก็มัก <laughs> มักกินปลาร้า ใส่พริกป่นจ้ะ ลมพัด <laughs> ตาบอดก็ตาบอดได้ง่ายๆเลยจ้ะเนี่ยอย่าเดินลมเอ้ย อู้ลมแฮงจ้ะ แมงวันก็หลบฝนนะจ๊ะมันหลบฝนของมันในห่มน้ำฝนเนี่ย เมื่อกี้ลมพัดหัวกระเจิดกระเจิงนะจ๊ะ แล้วก็ฝนมีอันนี้นะจ๊ะหอม มีหอมใบเลื่อยจ้ะผักชีฝรั่งเนาะแล้วก็ต้นหอมกับผักแพรวจะใส่นำกันใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะ บักนาวจ้ะ มาเลยจ้ากินขนมจีนน้ำฝนเป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้า คนกัน ฝนซิมมันก่อน เดี๋ยวจังผงชูรสจังใส่ที่หลังนะขอซิมกันเพราะว่าน้ำปลาร้าเพิ่นนัวแล้วไหมจ๊ะ โอ้สีพริก อันนี้ฝนขัวพริกเองเด้อจ้ะ ตำพริกโคกแตก <laughs> วันนี้ตำพริกโคกแตกโอ้ยตายแล้วได้เสียโคกไปใบหนึ่งจ้ะได้ไปซื้อใหม่อีกแล้ว แตกตรงก้นแบบกลางๆก้นเลยจ้ะ กลางพอดีเลย ไปย้อมวาน เราเข้าข้างน้องสาวเนาะแล้วก็ว่าโคกก้นมันบางว่าซั่น บ่มีโคกตำบักหุ่งแล้ว ฝนซิมมันก่อนแซ่บไป แซ่บแล้วจ้ะ มาแบ่งกินขนมจีนน้ำหน้า ใส่น้ำปลาร้า แซ่บแล้วจ้ะ น้ำปลาร้าเพิ่นนัวเนาะ โรยผักกระถินนิดนึง เม็ดกระถิน ฝนมีผักลวกนะจ๊ะ ผักลวกกับผักสด อันนี้ผักกาดขาวจะลวกแล้วก็มีผักบุ้งลวกผักแป้นลวกจ้ะกระแตงกวาสดนะจ๊ะกับแครอทสดแล้วก็ มะระเอา เดี๋ยวมะระลงล่าง <laughs> ไปเลยจ้า ฝนมีอันนี้นำ แคบหมู กินกรอบๆจ้ะ แซ่บดี มาแล้วจ้า มาจ้ากินขนมจีนนำฝน ซาวน้ำปลาร้าจ้ะ แซ่บๆ นัวๆเลย ขออนุญาตใช้มือจ้ะ มีทั้งช้อนทั้งตะเกียบ <laughs> ห่างใจมือนะ
ใส่ข้าวสูงมันกิน ได้ เอา แค่มือข้าวสูง
มาเลยจ้ะ พี่ป้าน้าอาจ้ะ เพื่อนๆ ลูกหลานมาเลยจ้ะ อ้ายเอื้อยจ้ะ ขนมจีนนำฝน ขนมจีนเผ็ดๆ อากาศเย็นจะฝนตกค่ำ ขออนุญาตเช็ดแป้งกัน วันหนึ่งฝนเข้าครัวนะ ฝนตำบักพริก มันฮ้อน ก็เลยโอบแป้งมาจ้ะ ผักกาดลวก หวานจ้ะ หวานดี อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งนา <laughs> พี่มินนี่ พี่มินนี่ดักคอฝน ใส่จริงๆเลย แซ่บๆ จ้ะ ผักหลายๆ ผักบุ้งลวก
อยู่ตัว วันจันทร์เฮือนเขาอะไรวันอังคาร บ่เผาเรื่องพุธหาวันพุธ
ใส่วิชาหนึ่งสองของชั้นหนึ่ง
มันอยู่ใกล้กล้องจะย่านฝนนะจ๊ะ เหยียกตาใส่กล้องแล้วเนาะ นั่นแหละ ผักแป้นจ้ะ เสร็จแล้ว พริกเผ็ดแฮง พริกป่นป้ายอมคือเผ็ดแฮงค่ะ พริกป่นป้ายอมแต่ว่าฝนตำครกแตกเด้อ
ตำป้าเทียมเทียม ป้ากระเทียม
<laughs>
กระเทียมน้ำกระเทียมหมู ตำ
<laughs>
ว่ามันตำครกแตก ฟังอยู่ว่า
ก้นคู่ เอ้ย ก้นคู่ว่าซั่น ก้นครกหลุเลย
ว่ามันตำหยัง ถืกครกบ่ดังแปะแปะ มันคือหยังมันตำอยู่เฮียน
เพราะว่ามันเสียงแบบเม็ดแบบพริกแตกอะนะ
ว่าสิลงย่างไปเบิ่ง ค่ะ
คนตำเพิ่นบ่ฮู้ได้แต่ว่าก้นหัว ก้นหัวซั่น ก้นครกมันแตกอะ ฝนว่ามันเสียงเม็ดบักพริกแตก มันบ่ได้แตกข้างๆ อะจ้ะ มันแตกตรงกลางพอดีเลย แล้วฝนก็ตำแบบว่าบ่ได้พักมือพร้อม ตำแบบยาวๆ เลยจ้ะ บัดสุดท้ายบอกป้ายอมมาตักเอาพริกใส่อันกระปุกแน่ว่าซั่นนะ ใบขัวป้ายอม ป้ายอมมาตัก มีแต่หู <laughs> แซ่บจ้ะ หวาน ลมก็พัดดีๆจ้ะ น้ำเป๊ปซี่ซอยชีวิต <laughs> เผ็ดแฮง น้ำแดงปานนี้นะจ๊ะนะ บ่เผ็ดจักสิว่าจั่งใดล่ะ มาเด้อจ้า ขนมจีนนะ อีกต้องสองถ้วย ต้นตะกร้าจ้ะ ต้นตะกร้าไง ไปโซเซ็กซี่อยู่เนี่ย บักถั่วบ่ได้กินเลยจ้ะ บ่กล้าซด ตาหวาน เผ็ดหลาย
เนี่ย มันไม่ได้ พี่ลองทำก่อนไหมล่ะ มันไม่เข้ากับรุ่นพี่
ขออนุญาตเด้อจ้ะ ฝนหุบปากบ่ได้ จับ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 เนาะ เสียงกิน ฝนเผ็ดแฮง น้ำจ๋าคอเบ้าแล้ว เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ บ่ไหวแล้ว ไห้โซกันอะ <laughs> ไปละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดแฮง บ่ไหวแล้ว